สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการบ้านเลขที่หนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับปั้ปนะคะ
แล้วก็ต่ายอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพบกันในชื่อตอนลงทะเบียนปุ๊บสิทธิ์เกิดปั้ปค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยเนอะพี่ต่าย
ใช่ค่ะสวัสดีนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เราสองคนนะคะก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ ขอให้แฟนๆรายการบ้านเลขที่ หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะคะ ขอให้มีช่วงเวลาที่ดี สุขภาพที่ดี กำลังใจที่ดี มีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็เปิดศักราชใหม่นะคะ พี่ต่ายพวกเราก็มีอะไรใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
มาฝากแฟนๆรายการบ้านเลขที่ หนึ่งสามสามศูนย์ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนอะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราจะมีการยกระดับนะคะ สี่ บริการของสิทธิ์บัตรทองนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ แล้วมีอะไรบ้างอะคะน้องปั้ป
ได้ค่ะ เดี๋ยวปั้ปจะมาบอกนะคะ สี่ บริการนี้นะคะ บริการแรกอะค่ะ
ค่ะ
คนกรุงรักษาทุกที่ณเครือข่ายหน่วยบริการชุมชนอบอุ่นนั่นเอง
ค่ะ
บริการที่สอง โรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่พร้อมนะคะ
ค่ะ
ส่วนบริการที่สาม บริการดูแลผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัว ซึ่งจะนำร่องนะคะที่สปสช.เขตเก้า นครราชสีมา
ค่ะ
ก็จะได้แก่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ใช่
ชัยภูมิบุรีรัมย์
ค่ะ
แล้วก็สุรินทร์นะคะ
ค่ะ
ส่วนบริการสุดท้ายนะคะ จะเป็นบริการย้ายหน่วยบริการปุ๊บ รักษาที่ใหม่ได้ปั้ปนะคะ หรือก็คือลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์ทันทีนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดในบริการที่สี่นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาในวันนี้อะค่ะ ปั้ปก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ว่ารายการบ้านเลขที่ หนึ่งสามสามศูนย์ ของเราอะค่ะ จะมาพบกันในวันพุธที่สอง แล้วก็สี่ ของทุกเดือนนั่นเอง แล้วก็ที่ทุกๆคนคุ้นเคยด้านล่างนะคะ จะเป็นพี่ล่ามนะคะ ที่จะมาช่วยแปลภาษามือ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือว่า ที ที อาร์ เอส นั่นเอง
ค่ะ
สวัสดีด้วยนะคะพี่ล่าม
สวัสดีนะคะพี่ล่าม สวัสดีปีใหม่พี่ล่ามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เนื้อหาค่ะน้องปั้ป
ค่ะ
เช่นเคยค่ะ แฟนรายการท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยนะคะ เพราะว่าเราสองคนมีสาระความรู้ดีๆมาฝากแฟนๆรายการอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็พร้อมกันหรือยังเอ่ย เพราะว่าอยากจะเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ถึงเรื่องที่น้องปั้ปพูดว่าลงทะเบียนปุ๊บสิทธิ์เกิดขึ้นปั้ปนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเดี๋ยวขออนุญาตเท้าความเดิมก่อนนะคะน้องปั้ป
อืมค่ะ ได้ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เชื่อว่าแฟนๆรายการหลายๆท่านก็คงจะทราบว่าเวลาที่ไปลงทะเบียนสิทธิ์บัตรทองย้ายสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์จะเกิดขึ้นก็คือทุกวันที่
ค่ะ
สิบห้า หรือ ยี่สิบแปดของเดือน
ยี่สิบแปดใช
ก็คือประมาณว่ารอประมาณ
่
สิบห้า วันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ลงทะเบียนกว่าจะใช้สิทธิ์ได้นะคะแต่พอมาณปัจจุบันนี้ค่ะด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะที่พัฒนาก้าวหน้านะคะก็เลยทำให้ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของเราอะค่ะก็จะมีในเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลนะคะไปยังหน่วยบริการการยืนยันข้อมูลนะคะด้วยบัตรสมาร์ทการ์ดนะคะก็คือสามารถปรับระบบเพื่อแก้ไขช่องว่างจุดนี้ได้แล้วก็เริ่มแล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปพร้อมกันทั่ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
ทุก
ทั่วประเทศ
เขาเรียกว่าทั่วประเทศเลยใช่แล้วนะคะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่จริงๆนะคะลงทะเบียนปุ๊บสิทธิ์เกิดขึ้นปั๊บไม่ต้องรอเนาะ
อาใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวนะคะประชาชนใช้สิทธิ์ได้ทันทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าไงตรงนี้ถูกใจไหมคะน้องปั๊บ
ถูกใจมาก ๆเลยค่ะพี่ต่าย
รออะไรคะน้องปั๊บตบมือเลยค่ะ
<chuckles> ถูกใจกันมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ต้องรอแล้วเนาะ ให้สิทธิ์
ใช่
ให้สิทธิ์รอ ไม่ต้องรอให้สิทธิ์เกิดขึ้นตามรอบนะคะก็ไปลงทะเบียนก็ไปใช้สิทธิ์ใหม่ได้เลยตามที่เราเลือกไว้
ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องลงทะเบียนเนาะก็อย่าเผลอนะคะลงทะเบียนเกินสี่ครั้งเนาะ
อืมใช่
เพราะว่าสิทธิ์เราก็จะให้ลงทะเบียนได้สี่ครั้งต่อหนึ่งปีงบประมาณ
หนึ่งปีงบประมาณ
หนึ่งปีงบประมาณก็เริ่มนับตั้งแต่หนึ่งตุลาคม
ตุลาถึง สามสิบ กันยายนของปีถัดไปนั่นเองนะคะ
ของปีถัดไปใช่ค่ะ หากใครย้ายสิทธิ์ครบแล้วนะคะก็ย้ายไม่ได้ต้องรอปีถัดไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นช่องทางในเรื่องของการลงทะเบียนนะน้องปั๊บ
อืม
ก็สามารถลงทะเบียนได้หลายช่องทางเช่นเดียวกันไม่จำเป็นว่าต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่เนาะอ่าเดี๋ยวพี่จะแนะนำแฟนๆรายการท่านใหม่ที่เข้ามาอาจจะยังไม่ทราบเนาะว่าทางหน่วยงานบัตรทองเราเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ช่องทางเนาะ
อื้อฮือ
อ่าลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันสปสช.นะคะพิมพ์ค้นหาสปสช.ได้เลยไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS นะคะรองรับหมดเลยนะคะช่องทางต่อไปเป็นช่องทาง
อาค่ะ
ไลน์ ช่องทางนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะสะดวกเนาะโอเคไปที่
ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
ไลน์ แอดนะคะ at เอ็น เอช เอส โอ นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดค่ะถ้าใครที่อ่าอย่างเช่นอาจจะไม่สะดวกเนาะที่จะไปลงทะเบียนด้วยแอปพลิเคชันก็ยังสามารถที่จะลงทะเบียนด้วยเจ้าหน้าที่ได้ค่ะก็คือไปติดต่อรพสตก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือโรงพยาบาลของรัฐบาลใกล้บ้าน
ส่งเสริม ค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช
ไปติดต่อที่สำนักงานเขตค่ะแต่ว่าต้องขอแจ้งนิดนึงว่าปัจจุบันนะคะจุดรับบริการของการลงทะเบียนประจำเขตอ่ะก็จะมีการหยุดให้บริการชั่วคราวเนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ
่ ค่ะ ใช่
ของสถานการณ์โควิด
โควิด
นะคะตั้งแต่วันที่สี่มกราคมปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาก็จะเป็นการหยุดให้บริการชั่วคราว แต่ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามผ่านทางช่องทางไลน์ของทางพื้นที่กทมก็จะเป็นไลน์อะไรนะคะน้องปั๊บ
ค่ะ ไลน์ at ยู ซี บี เค เค นะคะ ก็สามารถพิมพ์
ใช่ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ เป็น at ยู ซี บี เค เค เพิ่มเพื่อน จากนั้นก็พิมพ์นะคะ อยากสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เกี่ยวกับการลงทะเบียนนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาจะคอยตอบประชาชนอยู่ตลอดนะคะ
ใช่ แต่ถ้าเป็น ไลน์ at ยู ซี บี เค เค จะเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพเนาะในเรื่องของการลงทะเบียนค่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะ ช่องทางที่ฮิตที่สุดตอนนี้คงไม่พ้นการลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการผ่านทางมือถือใช่ไหมพี่ต่ายค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
เพราะว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องออกจากบ้านด้วย แล้วก็ไม่ต้องลางานนะคะให้ยุ่งยาก
อืม ถูกต้องใช่
ก็สามารถที่จะทำผ่านทางมือถือได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแอปของสปสช
ค่ะ
หรือว่าทาง ไลน์ at เอ็นเอช
ค่ะ
เอส โอ ก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเลือกได้เลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะชอบช่องทางไหนก็ได้เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่แล้วก็อยากฝากไว้นิดนึงนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดระบาดรอบสองนะคะพี่ต่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่บ้านนะคะปลอดภัยที่สุดนะคะ
ถูกต้อง
หากมีความจำเป็นจะต้องออกข้างนอกจริงๆอะค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ป้องกันตัวเองแล้วก็ยังสามารถป้องกันคนอื่นได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องใช่
วิธีการก็ง่ายๆค่ะแค่ล้างมือบ่อยๆนะคะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ
ค่ะ
รับประทานอาหารแยกกับผู้อื่น
ถูกต้อง
แล้วก็กำหนดระยะห่างของบุคคลอย่างน้อย
ค่ะ
สอง เมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีการสัมผัสระหว่างบุคคลให้น้อยที่สุดเลย
ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าชุมชนหรือการรวมกลุ่มเป็นหมู่คณะตอนนี้งดก่อนนะคะ
ใช่เราก็เว้นระยะห่างกันไว้ก่อนรักกันก็อยู่ห่างๆกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งเราสองคนก็คือรักแล้วก็เป็นห่วงแฟนๆรายการทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เชื่อว่าเนื้อหาที่ต่ายกับน้องปั๊บนำมาฝากนะคะเป็นประโยชน์กับแฟนๆรายการทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เวลาก็หมดอีกแล้วนะคะถ้าแฟนๆรายการท่านใดสงสัยนะคะในเรื่องของการใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะก็สามารถติดต่อสอบถามที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะค่าบริการก็แค่นิดเดียวค่ะโทรศัพท์บ้านครั้งละหนึ่งบาทโทรศัพท์มือถือก็
ค่ะ
สิบห้า นาทีต่อหนึ่งบาทนะคะแต่ด้วยช่วงณตอนนี้นะคะถ้าติดต่อเข้ามาแล้วทำให้ถือสายรอนานต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ
ใช่
เนื่องจากว่าอาจจะมีประชาชนติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะใช่
ก็ถ้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม inbox เข้ามาที่เพจของ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทักเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วตอนหน้าจะพบกันกับตอนอะไร
ใช่ค่ะ ตอนอะไรใช่
อย่าลืมกดติดตามนะคะ
อย่าลืมติดตามไว้นะไม่นั้นจะพลาดนะคะ
ถูกต้องค่ะจะพลาดพบเราสองคนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ปั๊บกับพี่ต่ายก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เปิดของขวัญรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุขภาพคนไทยดียิ่งกว่าเดิม ด้วยนโยบายยกระดับ สี่ บริการสาธารณสุข ที่เพิ่มความสุขทั่วหน้า ขยายความครอบคลุมด้านสุขภาพอย่างทั่วถึง เพื่อให้คนไทยเข้าถึงบริการที่สะดวก ฉับไว ตรงใจผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองกว่า สี่สิบแปด ล้านคนทั่วประเทศ สี่ บริการใหม่มีอะไรบ้าง ไปดูกัน ผู้ป่วยนอกเข้ารับบริการได้ทุกที่ในเครือข่ายหน่วยบริการชุมชนอบอุ่นที่ตนเองมีสิทธิ์อยู่ได้ทุกแห่ง ผู้ป่วยในไม่ต้องใช้ใบส่งตัว ผู้ป่วยที่ต้องรักษาต่อเนื่องตามคำวินิจฉัยของแพทย์ไม่ต้องกลับไปขอใบส่งตัวอีกต่อไป ผู้ป่วยมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่พร้อมในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ภายใต้การบริหารจัดการเขตสุขภาพ สิบสาม เขต และความร่วมมือของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และโรงพยาบาลนอกสังกัด โรงพยาบาลในโรงเรียนแพทย์ และโรงพยาบาลภายใต้สังกัดกระทรวงกลาโหม ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็ง จะได้รับการดูแลส่งต่อแบบไร้รอยต่อ รวมถึงสามารถจองคิวเข้ารับรังสีรักษา หรือเคมีบำบัดได้ง่ายๆ โดยผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของตนเอง ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองเปลี่ยนหน่วยบริการแห่งใหม่ใช้สิทธิ์ได้ทันที ไม่ต้องรอ สิบห้า วันอีกต่อไป โดยใช้สิทธิ์เปลี่ยนหน่วยบริการประจำได้ไม่เกิน สี่ ครั้งต่อปีงบประมาณ สุขทั่วหน้าขนาดนี้ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป